อ่ากำลังพาพี่น้องเนี่ยปลูกพืชลอยฟ้านะตอนนี้กำลังทำโคกพอเพียงชนิดที่ว่าปลูกพืชให้ลอยเหนือดินเดิมเพราะว่าถ้าเราปลูกพืชลงไปในดินเนี่ยส่วนใหญ่นะดินมันจะแน่นไปเรื่อยๆมันจะต้องมาพรวนดินมาใส่ปุ๋ยมันจะแน่นไปเรื่อยๆแล้วอากาศมันไม่ค่อยโปร่งในดินเนี่ยอากาศไม่ค่อยโปร่งพืชจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปเจอดินที่มันแน่นๆนะไปเจอดินเหนียวอย่างนี้เป็นต้นนะปลูกพืชไปแล้วมันจะรากมันจะไปไม่ได้มันจะชะงักเพราะงั้นเราก็เลยใช้วิธีปลูกพืชให้มันลอยเหนือดินเดิมขึ้นมานะเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูนะ นะเราก็ขุดเอาออกมาก่อนไอ้ที่ปลูกไปแล้วเนี่ยเอาออกมาไว้ก่อนขุดออกมาจากดินเดิมจริงๆมันจะเป็นหลุมก็ได้ไม่เป็นหลุมก็ได้มันจะเป็นหลุมหรือเป็นพื้นราบก็ได้ไม่มีปัญหาถ้าเป็นหลุมเอาก็คอยไว้เป็นที่เก็บน้ำไม่มีปัญหาหรอกอันนี้เราเอาดินออกมาไว้เผื่อเอากบกลับคืนไปอ้าวมาอินทรีย์วัตถุมาอ้าวมาแล้วอินทรีย์วัตถุมาแล้วขอบคุณมากอินทรีย์วัตถุมาแล้วเราก็เอามาวางเท่านั้นเองนะนี่ วางลงไปเลยไม่มีปัญหาอินทรีย์วัตถุเราก็วางลงไปเลยทับหลุมนี่แหละทับจุดที่เราจะปลูกนี่แหละความหนาประมาณคืบสองคืบอินทรีย์วัตถุนี่แล้วก็แหวกตรงที่เราจะปลูกลงไปตรงกลางที่เราจะปลูกนี่ นี่ความกว้างประมาณ คืบสองคืบก็ประมาณคืบหนึ่งได้ลึกประมาณคืบหนึ่งเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไป ดินที่เราเอามาเนี่ยเราก็ใส่ลงไป อ่าใส่กลับขึ้นไปแล้วก็แหวกแหวกหน่อยเสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นกล้าของเรา กลับขึ้นไป ต้นกล้าของเราเอาถ้าปลูกแบบนอนๆเนี่ยเขาว่าดีมากเลยเขาว่านะปลูกแบบนอนเนี่ยเขาว่ามันจะแตกขึ้นเขาว่างั้นนะเขาว่ายังไม่ ไม่ไม่รู้จริงไม่จริงนะพิสูจน์ไปก่อนนะแต่ที่แน่ๆถ้าเราปลูกแบบนี้มันมันได้ผลอยู่แล้วเป้าหมายเราก็ ปลูกให้เขาเหนือพื้นดินเดิม พื้นดินเดิมของเขาเนี่ยนะมันจะแน่นเราก็ปลูกเหนือดินเดิมขึ้นไปปลูกเสร็จแล้วนี่ก็เอาอินทรีย์วัตถุคลุมอีกถ้าเรามีนะคลุมที่โคนเพื่อจะ ให้เขาเก็บความชื้นได้ดี ตรงนี้เนี่ยเขาปลูกขวางทางเดินอันนี้เป็นทางเดินเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถย้ายได้นะเราก็ย้ายออกจากทางเดินซะนะเนี่ยย้ายง่ายๆ ออกลงมาอาเลื่อนมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอียงทางไหนก็เลือกเอาไฟฟ้าไงไฟฟ้า
อ๋อ มันเคลื่อน
เลื่อนได้
มันเคลื่อนไปตามที่เราต้องการเนี่ย
เลื่อนได้ย้ายได้
ลอยฟ้า
ก็ย้ายอย่างนี้เลย
อ๋อ พิสูจน์ว่าลอยฟ้ายังไงนะคะ
นะการปลูกพืชแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้อากาศนี่เข้าไปหารากพืชได้ง่าย มันจะโปร่งพืชเจริญงอกงามดีนอกจากอากาศจะเข้าไปได้ดีแล้วรากพืชจะกระจายไปได้ดีและอินทรีย์วัตถุนี้เราเราจะทำระบบน้ำใช่ไหมรดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปเขาจะเริ่มเปื่อยแล้วสักหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปเขาทยอยเป็นปุ๋ยแล้วก็ทยอยเป็นดินมันรากพืชออกไปก็จะไปถึงปุ๋ยถึงดินพอดีเลยแล้วเป็นปุ๋ยเป็นดินที่โปร่งๆ นะวิธีทำให้มันโปร่งปลูกพืชแบบนี้ไม่ต้องพรวนดินถ้าเป็นปลูกพืชทั่วไปนะต้องขยันมาพรวนดินนะเพราะมันไม่โปร่ง นะมันพืชจะไม่งามถ้าเราพรวนดินเนี่ยมันโปร่งพืชจะงามแสดงว่าพืชเขาต้องการอากาศวิธีการนี้ก็ทำให้เขาโปร่งโดยที่ไม่ต้องพรวนดินนะวิธีการอย่างนี้นี่นะทำให้เก็บความชื้นได้ดีด้วยเก็บความชื้นได้ดีหน้าแล้งก็ประหยัดน้ำเพราะมันเก็บความชื้นได้ดีหน้าฝนนะก็ไม่ตายเพราะอะไรเพราะเขาอยู่สูงเหนือน้ำนะเพราะฉะนั้นจะปลูกพืชได้ทั้งหน้าฝนหน้าแล้งยังจะปลูกอะไรได้อื่นๆอีกนะนี่ถ้าเรามีดินมาใส่อีกมี watercress มีอะไรอะไรพืชอะไรที่จะปลูกรอบๆนี่ก็ปลูกได้อีกเราสามารถขยายให้กว้างเท่าไหร่ก็ได้ตามอินทรีย์วัตถุที่เรามีแล้วมันทำงานเบาๆสบายๆจริงๆแบบนี้เนี่ยเป็นแบบธรรมชาตินะหญ้าอย่างนี้ที่เขาขึ้นมานะเขาโตแล้วเขาก็ตายเขาโตแล้วเขาก็ตายเขาก็ทับถมขึ้นไปเรื่อยๆเป็นการปรุงปรุงปุ๋ยขึ้นบนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฝนตกลงมาเขาก็ทยอยเปื่อยแต่คนทั่วไปส่วนใหญ่เวลาปลูกพืชจะขุดลงดินขุดลงดินอย่างเดียวขุดลงดินขุดลงดินเอ๊ะปรุงปุ๋ยลงดินเนี่ยมันก็ปัญหามันก็ดินก็จะแน่นแล้วพอรากพืชเลยจุดที่เราใส่อินทรีย์วัตถุที่มันซุยไปนั้นพอเลยนั่นไปก็ไปไม่ได้แล้วนะรากมันจะไปยากอากาศไม่โปร่งนะเราก็จะปลูกพืชอีกแบบนึงนะปลูกแบบลอยฟ้าลอยเหนือดินนะอันนี้เรียกว่าโคกพอเพียงนะเอาทดลองดูนะเราทำมาแล้วได้ผลดีที่ภูผาฟ้าน้ำที่สวนร่มบุญหรือหลายๆจุดที่ได้ทดลองทำเนี่ยได้ผลดีมากเลยนะเอาไปทดลองดูนะ